นี่นะครับ นี่คือดอกของต้น
ต้นกล้ามปูครับ
นี่นะครับ สิ่งที่เราจะเอาไปใช้แทนขุยมะพร้าว <coughs> ที่ปกติแล้วขุยมะพร้าวเราจะซื้อนะครับ แต่นี้เราเก็บเอาจากธรรมชาตินี่ครับ มีเยอะแยะ หลายคนอาจจะสงสัยต้นกล้ามปูคือต้นอะไร ภาษาอีสานเขาเรียกอะไร
ต้นซำสะครับ
ต้นซำสานะครับ ภาษาอีสานเรียกต้นซำสาหรือต้นจามจุรี อีกภาษาหนึ่งเขาเรียกจามจุรีนะครับ และอีกอย่างบางคนจะเห็นไหมครับ ใบที่เล็กๆเนี่ย ในดินผสมที่เขาขายกันนะครับ เขาบอกว่าจะเอาดินปลูกดินผสม ผสมใบต้นก้ามปูอย่างเงี้ยก็เพราะอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าใบเขาเล็กนะครับ ไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรให้เสียเวลานะครับ คือผสมกับส่วนผสมอย่างอื่นก็ใส่ถุงขายได้เลย นี่ครับประโยชน์ของเขา แต่วันนี้เราจะใช้ดอกของเขานะครับ ที่มันร่วงหล่นนี่ครับ เยอะนี่ครับ เต็มพื้นที่นี่ครับ ดูจากต้นนี่ครับยังร่วงปกติเลย ช่วงเขาจะร่วงช่วงเดือนปลายเดือน มีนาครับ ปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษานะครับ เราจะเก็บตัวนี้แหละครับ ไปใช้ตอนแทนขุยมะพร้าว เพราะเราต้องซื้อขุยมะพร้าวแต่อันนี้เราไม่ซื้อนะครับ นี่เราจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันได้ผลกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้สิ่งที่เราบอกว่าใช้แกงขุยมะพร้าวนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ มาดูนะครับมันคืออะไรครับ นี่ก็คือขุยมะพร้าวที่เราแช่ไว้นะครับ ที่ปกติโดยทั่วไปแล้ว เขาจะใช้ตัวนี้นะครับ ในการตอน แต่ต้องซื้อนะครับ ทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าจะหามาทุกวันต้นมะพร้าวก็หายากแล้วครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่ซื้อครับ ในสวนบางทีเขาก็ซื้อเหมือนกันครับ แต่เราจะมาใช้สิ่งนี้แทนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ที่เราบอกว่าอันนี้คือ
ดอก
ดอกของต้น
กล้ามปูครับ
ก้ามปูนะครับ เรามาดูว่ามันจะได้ผลไหมว่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองดูว่า อย่างนี้เราไม่ต้องซื้อครับ เราหาเก็บที่ไหนก็ได้ ถ้ามันมีช่วงนี้มันร่วงนะครับ ปลายมีนาถึงต้นเมษาแต่อันนี้ขุยมะพร้าวนี่นะครับ แต่อันนี้ ดอกของต้นก้ามปูนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าผลมันจะเป็นยังไง สิ่งที่เราหาเองไม่ต้องซื้อนะครับนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
จากบนลงล่าง นี่นะครับ การตอนทั่วไปปกติครับ เหมือนกับการใช้ขุยมะพร้าวทั่วไปแหละครับ การสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของที่นี่นะครับ ใช้เชือกกล้วยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าปกติอยู่ที่นี่ก็ตอนก็ใช้เชือกกล้วยมัดนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องซื้อฟางนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ การตอน <coughs> เหมือนทั่วไปการตอนกิ่งทั่วๆไปนะครับ ก็ แต่ว่าเปลี่ยนวัสดุเฉยๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าอีก1 เดือนอีก45 วันแล้วรากมันจะใช้ได้ผลไหมมันจะใช้ได้เหมือนกับใช้ขุยมะพร้าวไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ